เจอพี่กันที่สุราษฎร์มากเลยค่ะแต่ถ้าพี่กันมาอีก หนูอยากขอถ่ายรูปพี่กันเยอะๆเลยค่ะ
ไหนเธอบอกงอนไง
หนูอยากให้
เออ
งอนเขาต้องไม่ยิ้ม
ไหนบอกงอนไง
แพรวงอน
เออ
เนี่ย
เขาต้องแบบไม่ยิ้ม
หนู
งอนแล้วไปขอเขาถ่ายรูปทำไม
แบบนี้
เออ
ใช่เมื่อก่อนพี่เมื่อก่อนแพมไม่งอนค่ะ
แล้วตอนเนี้ย
พี่อยากดูรูปพี่กันไหม
หนูต้องบอกว่า อ่ะโอเคดู
ได้ได้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะพี่
โอเค
เพิ่มรูปพี่กันด้วยแล้วนะ
แล้วตอนแล้วตอนตอนเจอพี่อเล็กทำไมไม่เห็นขอถ่ายรูปเยอะๆมั่งเลยอ่ะ
เออเออใช่เพราะอะไรอ่ะ
อ๋อ อันนั้น เขารีบค่ะพี่
ใครรีบพี่อเล็กเหรอพี่อเล็ก
อ๋ออเล็กรีบเหรออเล็ก
เดี๋ยวเขา
ชอบรีบเหรอ
อเล็กอ๋ออเล็กมึงทิ้งแฟนคลับเหรออเล็กรีบเหรอ
เปิดให้ดู
ไม่ไม่
นี่แหละมันเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้จูจูนะจูจูนะอย่าบอกน้องแพลวนะอันนี้จูจูนะ
พี่
อ๋อเหรอเหรอ
พี่เห็นนะคะเดี๋ยวแพลพี่กล้องให้นะคะขออนุญาตค่ะ
เออพี่ก้องพี่ก้อง
นี่ค่ะพี่
เอ้ย
เออ
แล้วก็มีอีกค่ะพี่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เออเออ
ได้ได้โอ้ยโหเยอะเลยแพรวมีใครบ้างอ่ะ
นี่ไงนี่
มีพี่ นี่ค่ะพี่กันพี่กันรัวรูปให้แพลวค่ะพี่ตอนที่ขึ้นเวที
เออ พี่กันพี่กันรัวรูปให้รัวรูปให้
ใช่ค่ะพี่แล้วก็มี
อุ้ยแล้วแล้วอันนี้แพรวแล้วอันเนี้ยเป็นอัลบั้มรูปใครบ้างเนี่ยเป็นอัลบั้มรูปใครบ้างแพรว
มีรูป มีคลิปนี้อีกค่ะพี่ ค่ะพี่คะจะกดดูรูปพี่จะกดดูคลิปพี่กันไหมคะ
เออดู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 
อยากดูไหมคะ
ดูดูดู
ดูดูดู
ขออนุญาตนะคะ
เออพูดขนาดนี้แล้วไม่ดู
ได้ได้
เออขออนุญาตค่ะ
ไม่ได้แล้วล่ะ หัวเราะอะไรเนี่ยแพ้หัวเราะอะไรเนี่ย
เขิน
เออ
เออ
เออเออ
เออ
จบยังจบยัง คลิป
ยังเลยพี่ตอนนี้
คลิปกี่สิบนาที
อุ้ยพี่กันดูเวลาด้วย
แพรวแพรว แพรวตอนที่เข้าใกล้พี่กันแพรวเขินเปล่า
เขินแพลดูคลิปนี้ทุกวันเลย
ดู
ทุกวันเลยเหรอแล้วดูรูปพี่ทุกวันปะแพลดูรูปพี่ทุกวันปะ
ดู ดูจ้า
ไหนดูรูปไหนดูรูปไหน
ไหนไหน
ได้ได้พี่
เธอเปิดรูปอเล็กให้ดูซิเปิดรูปอเล็กให้ดูซิ
คลิปพี่กัน ได้ค่ะพี่
แพล
นี่
เอารูป
แพลคือนั่งดูคลิปแล้วก็เขินอะ
นะมีรูปเดียว
ไหนอันนี้
นี่นี่นี่
ใช่พี่ตอน
เอ้ย
เอ้ย
มีรูปเดียวเองนี่อ๋อเพราะพี่รีบใช่ปะ
เออ
แล้วมีคลิปไหมเป็นพี่อเล็กพี่อเล็กนี่มี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คลิปป่ะมีคลิปป่ะพี่อเล็กเนี่ย
คือ
ไม่มีเลยพี่
ทำไมทำไมไม่มีอ่ะทำไมไม่มี
พี่รีบ เพราะผมรีบผมผิดเองอะ
พี่รู้จักคนนี้ไหมรู้จักคนนี้ไหมคะ
พี่อ๋อมพี่อ๋อม
คนนี้ใครอ่ะ
ไม่สนใจกูเลย
นี่เราเรางอนพี่อ๋อมเนี่ย
ใช่ก็คือแพลว
แพลวสนใจแพลวเนี่ยนานๆพี่อเล็กจะเข้ามาในไลฟ์ทีนึงคุณต้องคุยกับพี่อเล็ก
งอนค่ะพี่
ไม่แคร์กัน
หน่อย
ได้ค่ะพี่พี่เล็กแพลวมีเรื่องจะบอกพี่ปั้นจันนะชอบแกล้งแพลว
เลยเนี่ย ก็ยังไม่สนใจกูอยู่ดี
เออ
แพลวแพลวแพลว
นะ
แล้วเปลี่ยนชื่อหมายังเนี่ย
อ๋อน้องเบนค่ะ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ
แต่ก่อนชื่ออะไรจูจูที่ลองชื่ออะไรกระติบชื่ออะไรกระติบชื่ออะไร
ไม่ก็พูดค่ะพี่ชื่อ
กล้ากล้าแพรวกล้า
พูดได้พูดได้พูดได้กระซิบกระซิบกระซิบ
พี
พูด่ได้ไม่เป็นไร
ขอขอโทษนะคะพี่เล็กขอโทษ
หมาชื่ออะไร
ชื่ออะไรนะ
นะคะ จะมีขอบอกวันเดียวนะคะ
เออวันเดียววันเดียว
ค่ะ
พี่อเล็กค่ะชื่อพี่อเล็ก พี่เล็กแพรมีเรื่องจะบอก
เออเอออ่ะ
พี่งอนหนูอยู่พี่งอนหนูอยู่หนูตั้งถือชื่อหมาว่าอเล็ก
พี่กำลัง
พี่งอนหนูอยู่ ง้อก่อน
พี่มีเรื่องจะบอก
ง้อก่อนง้อก่อนง้อก่อน
ง้อก่อน
ง้อง้อพี่อเล็กก่อน
พี่พี่เล็ก ง้อหน่อยนะพี่เล็ก
ไม่ไม่ ต้องต้องใช้แทนคำว่า
พี่เล็กคนหล่อของพี่มิกทองระยะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไปถึงให้หนูง้อพี่
เออแพลวต้องง้อแบบเขาตัวเองด้วยเริ่ม
พี่ พี่เล็กคะง้อหน่อยค่ะ แพลวของง้อหน่อยนะ
หนูต้องง้อพี่ อ๋อแพลวของ
เออ
พี่เล็ก
ง้อ
เขาเขาตัว
ขา
หนูง้อพี่เล็กหน่อยได้ไหมคะ
เองด้วยเขาตัวเอง เขาตัวเองด้วย
ตัวเองเขาง้อตัวเองหน่อยได้ไหม
เออ
บอกว่าพี่อเล็ก
เขาของง้อตัวเองหน่อย
เขาขอโทษนะพูดอย่างนี้ก่อน
เอออย่างงี้
พี่อเล็กเขาขอโทษนะคะ
เอางี้
เออ
เดี๋ยวฟังฟังฟังสคริปต์จากพี่ พี่อเล็ก
พี่อเล็ก
เขาขอโทษนะ
เขาขอโทษนะ
ที่ตั้งชื่อหมาว่าอเล็ก
ที่ตั้งชื่อ น้องเบนว่า พี่อเล็ก
หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
มาอย่างนี้ด้วยมามา แพลวแพลวมาอย่างเงี้ย
มา แพ้
เออเงี้ยแบบ
มา
มา
นะ
มา
เก่งแพลวเก่งเก่งมาก
พี่เกมีเรื่องจะบอกด้วย
น่ารักอ่ะ
บาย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 ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ้าวไม่ลาพี่เหรอ บ๊ายบาย
สวัสดีพี่ปั้นด้วย
บ๊ายบายค่ะพี่ปั้น
จุ๊บแก้มด้วยจุ๊บแก้มด้วย ไม่ใช่จุ๊บแก้มเออเออ
ขออนุญาตนะคะ พี่ปั้นมีเรื่องบอกให้สุดท้าย to you
บายบาย ห่อเยอะๆห่อเยอะๆ ห่อเยอะๆ
Happy birthday Happy birthday
เออ กระดกลิ้นด้วย
Happy birthday to you
เออ ไม่ค่อยห่อเลยอ่ะดูดูพี่ปั้นพี่ปั้นจัดดิ
เออ
ทำไม พี่ปั้นจัด
ฮะ
ใจเกเร
อีดอกหอบหอบไปต้องหยิบด้วยอ่ะ
ฮะ อ้าว คราวนี้เขาเรียกสปีชีส์แบบเขาเรียกสปีชีส์หายากปกติคนก็ห่ออย่างนี้ไหม ผมห่อ
ค่ะ
สามแฉกเลยนี่
เธอทำเป็นถ้วยได้หรือเปล่า
ไหนทำเป็นถ้วยสิพี่แปดทำเป็น
Happy birthday to
ถ้วยสิ
ขนมถ้วยฟูนอ่ะ
you Happy birthday to you
แพลวพอแล้วแพลว พอแล้วหยุดร้องได้แล้วปวดประสาทพอ โอ้ย
พี่พี่นายส่งหัวใจมาให้ขอบคุณนะคะพี่นาย
ร้องจังเลย ร้องรอบเดียวพอ
ขอบคุณนะคะพี่นาย
หยุดหยุดฟังฉันพูดหยุด
ค่ะพี่ปั้นคะ
หยุด หยุด
แกแก
อย่าพูดแทรกผู้ใหญ่หยุด
ว่าแพลวมัน แกว่าแพลวมันมิวมิวไม่พวกเราอ่ะ
เก่งนักเดี๋ยวตีปากเดี๋ยวตีปากหยุด
ฉันว่าแพลวมันมิวแพล
เข้าใจไหม
วไม่พวกเรานะ
พี่บอย
ร้องรอบเดียวพอ
พี่ปั้น
หยุดหยุด
พี่
หยุด
ไป
เจ้าค่ะพี่ปั้นคนดูพี่มิก
อย่าดื้อหยุดหยุดอย่าเพิ่งหยุดหยุดหยุดถาม เก่งนักเก่งนัก นี่แล้วเธอรู้ไหมเธอก้มหัวลงสิ
ไปแล้ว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 
บอกว่าพี่อ๋อมอิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหน เสร็จแล้วพี่อ๋อมก็จะบอกว่าไม่รู้เธอก็เลยบอกว่า ไทยอยู่ในเจอเธออยู่ในใจไง
ใช่
อย่างนี้ เออเอาเอาไปเล่นกับพี่อ๋อมนะโอเคป่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะลองลอง sample สมมุติว่าเล่นกับ สมมุติว่าพี่พี่ปั้นเป็นพี่อ๋อม จะลองเลยพี่อ๋อมพี่อ๋อม
พี่บอยเดี๋ยวพูดให้หนูอีกรอบนึงดิลืมแล้วตอนนี้ ลืมมุกมุกตลกลืมมุกตลกแล้วตอนเนี้ยแถวลืมลืมมุกตลกแล้ว
อิตาลีอยู่ในยุโรป
อิตาลี เออ
ประเทศไทยอยู่ทวีปอะไร
อิตาลีอยู่ในยุโรป
แล้วไทยอยู่ในไหน
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วประเทศไทยอยู่ที่ไหนล่ะ
เออเออแล้วเฉลยว่าอะไรอ่ะ
อิตาลี
ไทยอยู่ใน
อิตาลีอยู่ในยุโรปแล้วไทยอยู่ในไหนอ่ะพี่ปั้น
ไทยอยู่ในเอเชียไง ไทยอยู่ในเอเชียไงจ๊ะ
โอ้ยตัวเองอ่ะ โอ้ยตัวเอง
ผิดนะตัวเอง
ไทยอยู่ในเจอ
ผิดนะ
เธออยู่ในใจไงเธอต้อง
เออเธอ
อุ้ย
ตอบงี้สิ
อุ๊ย
เข้าใจยังเนี่ยเข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว
แพลวพี่มีคำถามหนึ่ง
อ่ะเอามา เออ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 
นกอะไร
ได้
นกอะไรบินได้
เออเออเออ
นกเขาไม่ใช่นกดาว <laughs> ป้าหนูสอน สอนเพราะว่านกเขาไม่ใช่นกเรา
ใช่เปล่าพี่ปาน
เหรอ เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าคำตอบจะเป็นอย่างนี้
อยากจะ
ไปต่อไม่เป็นเลยกู
อยากส่งไปเรียนจังหนูว่าหนูอยากเป็นแฟนกับดาราดีกว่า
เฮ้ย เอาเหรอใครใคร
เป็นพี่บอยได้ไหม
อะไรนะ
พี่บอยได้ป่ะพี่บอยปกรณ์ได้ไหม
เป็นแฟนพี่เหรอ
อืม
อย่ามารักพี่เลยพี่แก่แล้ว
โอ้ยหนูชอบพี่
แล้วอ้าวแล้วเธอเธอจะมาขอฉันเป็นแฟนแล้วแล้วแล้วเธอแล้วแล้วโป๊ปล่ะโป๊ปเขาจะไม่ไม่งอนเธอเหรอฮะ
ไม่งอน
ฮะ
เฮ้ย
เรารักดาราทุกคนเท่ากันถูกปะ
คุณนี่ คุณนี่ใช้สิทธิ์พาดพิงบ่อยนะคุณบอยนะ
อะไรคุณมองผมอยู่เหรอ
พี่บอย
เออ
คุณมองผมอยู่เหรอ ต้องมองบนเหรอ
เออ เออ
ถ้าเกิดถ้าถ้าเกิดว่าเธอเธอจะเป็นแฟนฉันนะแพรว
อืม
แล้วเธอเธอต้องไปเธอต้องไปบอกเลิกโป๊ปก่อนเข้าใจไหม
ไม่กล้า
บอกเลิก บอกเลิกพี่โป๊ปตอนนี้เลยแพลวโอเคป่ะ
เออบอกเลิกใช่
พี่หนูส่งไปหาแก
บอกเลิก
ส่งไปหาพี่โป๊ว่าเออพี่โป๊จะมาไลฟ์สดกับพี่บอยไหม
แล้วเขาว่าไง
แกไม่ทัก
แล้วเขาตอบปะ
เขาไม่ทัก
ไม่
เขาไม่ตอบ
เธอเธอเธอบอกเลิกโป๊ปตอนนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนแคปไปให้โป๊ปดูเอง เธอบอกเลิกโป๊ปเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดเธอจะเป็นแฟนฉันเธอต้องบอกเลิกโป๊ปก่อน
ไม่เอา ไม่กล้า
อ้าวงั้นเธอเธอ
ให้พี่มั่นใจ
ไม่งั้นเธอก็มาเป็นแฟนฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าเธอเธอเธอมีแฟนอยู่แล้ว
นั่นแหละ
แพรวพี่พูดจริงนะแพรวไม่มีทางมีแฟนได้เพราะว่าแพรวหลายใจรู้ป่ะ
พี่พี่บอยไง
เออใช่
หลายใจจริง
เอ้าเอ้ย
เธอหลายคน
พี่ไม่รู้ตัวเลยหรอกแล้วก็พี่กันแล้วก็พี่กัน
อ้าว
อย่าบอกพี่เกตนะอย่าบอกพี่เกตนะ
เธอโดดเรียนบ่อยดีอย่างเงี้ย
ไม่อย่าบอกพี่เกตนะขอร้อง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าบอกพี่เกตนะ
ทำไมอย่าบอกพี่เกดเพราะอะไร
โดดเรียน
โดดเรียนไปดูเขา
แล้วทำไมต้องห้ามบอกพี่เกดอ่ะ
แล้วทำไมถึงห้ามบอกพี่เกดอ่ะ
ก็คือกลัวพี่เกตรู้ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าพี่เกดรู้แล้วทำไมอ่ะ
กลัวพี่เกดว่าเหรอ
กลัวพี่เกตหยอก
แล้วเดี๋ยวก่อน
กลัวพี่เกตหยอก
แล้วที่เธอโดดเรียนไปดูดาราแล้วแล้ว
ค่ะ
พ่อพ่อเธอรู้เปล่า
ไม่รู้ค่ะหนูก็บอกว่าหนูจะไปดูพี่พุทธให้ได้ค่ะอะไรอย่างนี้
อ๋อแล้วแล้วแต่ว่า
แล้วเขาไม่ว่าเหรอโดดเรียน
เออ
ไม่ค่ะแอบแอบค่ะ
อ๋อแอบแอบเหรอ
แต่ เอ๊ะแอบแต่ว่าก็บอกเขา
อ๋อ
แล้วก็
ว่าจะไปดูพี่พุทธเขาก็รู้อยู่แล้วปะ
เออ
ฮะ
เธอ แล้วคือมีแบบฉันไปสืบฉันไปสืบมาบอกว่าเธออะเวลาแบบว่ามีดาราแบบไปที่เซ็นทรัลอะเซ็นทรัลสุราษฎร์อะ
ฮะ
เธอแบบนั่งหน้าเธอนั่งหน้าตลอดเลยใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
เธอทำยังไงเธอ
พี่พี่รู้ด้วยเหรอคะใครบอกเหรอคะ
รู้ไม่พี่ฉันแบบคนฉันฉันมีสายสืบเยอะเธอแบบไปนั่งอยู่หน้าสุดเลย
พี่รู้ด้วยเหรอ อ๋อ
ทำยังไงอ่ะ
อย่างนี้
อ๋อค่ะ
ต้องรีบไปจองคิวปะ
เออ
ใช่ค่ะพี่พี่พุทธก็หนูก็รีบไปจองคิวเหมือนกันค่ะ
สมมุติว่าพี่เขามาห้าโมงเย็นเราต้องไปตั้งแต่กี่โมง
เหรอ เออ
ไปตั้งแต่เช้าค่ะ
โอ้
โอ้ไปแต่เช้าเลยเหรอ
สิบโมงค่ะ
ทำไมต้องไปแต่เช้าเพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนไม่รู้เหมือนกันค่ะก็คือกลัวคนแย่งที่ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมติอเล็กไปอ่ะถ้าอเล็กไปอ่ะ
ก็นั่งหน้าสุดค่ะ
เหรอแล้วถ้าอเล็กไป
แล้วถ้าบอยปกรณ์ไปอ่ะ
เออ
ก็นั่งหน้าสุดค่ะ
เหรอแล้วถ้าเกิดอเล็กไปต้องไปแต่เช้าไหม
ก็แต่เช้าค่ะ
อ๋อแต่เช้าทุกคนเลยเหรอ
ค่ะพี่
มีใครไม่ไม่ไปเช้ามั้ง
อืมก็พี่มุกดาค่ะพี่
เอาทำไมอ่ะ
ตอนเย็นค่ะบางทีแกมาตอนเย็นค่ะ
อ๋อนี่ก็มาเย็นแล้วก็ไปรอเย็น
แล้ว
อ๋อ
แพลวแพลวรู้ได้ยังไงว่าว่าดาราเขาจะมาเราต้องติดตามตลอดเลยเหรอ
ขอถ่ายรูปอย่างเดียวค่ะไม่ได้คุยเยอะค่ะ
เหรอโอ้โหดีแล้วถ้าเกิดคุยเด่นคุณจะรู้ว่าคุยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะถ้างั้นพี่ก้องต่อไหมคะ
เอาอะไรนะพี่ก้องอ่ะพี่ก้องโชว์ต่อโชว์ต่อ
พี่ก้อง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 
โอเคโอเค
โชว์ต่อ
รู้นะ
นี่คือแพรว ตา
ก็คือ
สารานุกรมดาราไทยการการเออเออแพรวแล้วทำไมเราไม่เราไม่ลองยิ้มหน้าอื่นบ้างอะยิ้มแบบยิ้มแบบอื่นอะฮะ
พี่กัน อ๋อ วันนั้นพี่กันมาค่ะหนูบอกว่าพี่กันถามว่าถ่ายไว้กี่รูปหนูก็บอกว่า หลายรูปแล้วแกบอกสี่พันห้าร้อยกว่ารูปค่ะพี่กัน
อันนี้ standee อ่ะ
ค่ะ
นี่อ๋อถ่ายกับแตนนี่ก็เอาเอาเอาเจมจีเอาอุ้ยอุ้ยกอดเต้ยเว้ย เต้ยเป็นไงเดี๋ยวก่อนนึกก่อนเต้ยเป็นไงเต้ยซิก
พี่พุทธพี่พุทธ
เต้ยซิกแพคแน่นไหม
นั่นค่ะ
ตอนกอดเป็นยังไงตอนกอด
ตอนกอดเป็นไงบ้าง
ก็ดีค่ะ
ก็ดีเว้ยพุทธพุทธ ใครอีกใครอีก
ใครอีก ใครอีก อันนี้ใครอ่ะ เออพี่พุทธ
เอ้ยทำไมเราไม่ยิ้มแบบอื่นบ้างอะวันหลังถ้าเกิดคนอื่นมาเราแลบลิ้นบ้างเราแลบลิ้น
อ๋อนี่ค่ะ ค่ะ เด็ก
ใครอ่ะ
เฮ้ยปั้นจันเฮ้ย
พี่ปั้น
คนข้างพี่ปั้นจันชื่ออะไรคะให้ทายค่ะ
พี่บอลพี่บอล
คนคนไม่ใช่พี่บอลค่ะพี่พี่เอ็มซีเงินล้านค่ะ
เอ็มซีเงินล้านเหรอ
มั่วเนี่ยมั่วแล้ว อุปกรณ์คุณมั่ว
นี่ค่ะ
นี่ใครอ่ะ
น้องเอฟฟี่ค่ะ
ใครนะ
เอฟฟี่ค่ะเอฟฟี่ที่ประกวดมิสทีนไทยแลนด์นะคะอยู่
อ๋ออ่าโอเคอ่า
อยู่ช่องช่องเจ็ดค่ะ
โอเค
ใครอีก
น้องสวยค่ะพี่น้องเหมือนมินชาลิดาดารันค่ะดารัน
โอเค นี่ใคร
ดารันค่ะพี่
ดารัน
ดารัน อ่า
พี่ดารัน
อ่าโอเค
รู้จักไหมคะ เดอะเฟสค่ะ
ออเดอร์เฟสโอ้ยนนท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 นน
นนทนนท์ การอุ้ยเราเจอกันบ่อยนะเนี่ยแพลว
ค่ะสี่ครั้งแล้วค่ะพี่
โอ้ยเจอดาเจอดาราคนไหนบ่อยสุด
เหรอ แล้วเจอ แล้ว เออ
ส่วนมากจะเจอพี่มิกค่ะ
พี่มิกเหรอ
พี่มิก
กี่ครั้งพี่มิกกี่ครั้ง
ห้าครั้ง ห้าครั้งห้าครั้งค่ะ
อุ้ย
แล้วบอย
ห้าครั้ง
ถ้าเจอกันอีกทีอีกทีนึงก็สูสีเลยนะ
ปกรณ์อ่ะ
ครั้งเดียวค่ะ
ฮะ
ครั้งเดียวค่ะ
บอยปกรณ์ครั้งเดียวเองเหรอ งั้นอย่างนี้เธอเธอเธอก็ต้องรักมิกมากกว่าบอยปกรณ์อะดิ
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะพี่รักพี่รักพี่มากกว่า
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะ
อ่ะแล้วถ้าถ้ามิกอยู่อ่ะ
เออ
ถ้ามิกอยู่
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่
ไม่ได้
<laughs> ก็ไม่แน่ใจเลย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่กล้า
เอาเอาเอาหน้าเธอหน้าเธอ
พอแล้วเนาะ
อ๋อมิกมิกมิกนี่มิกใช่ป่ะมิกเมื่อกี้มิกใช่ป่ะ
เอาพอแล้วนะ ใช่ใช่ค่ะพี่
ทำไมทำไมได้ถ่ายกับดาราเยอะจังอ่ะเยอะ
เออ เออ
นกเขาไม่ใช่นกดาว
<laughs>
ป้าหนูสอน สอนเพราะว่านกเขาไม่ใช่นกเรา
ใช่เปล่าพี่ปาน
เหรอ หรอ
ใช่ไหม
ไม่ไม่คิดเหมือนกันว่าคำตอบจะเป็นอย่างนี้
อยากจะ
ไปต่อไม่เป็นเลยกู
อยากกลับไปเรียนจ้าพี่บอยตอนนี้
เออทำไม
อยากกลับไปหาเพื่อน
เออ
อยากกลับไปเรียนแล้วก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วพี่ปั้นยังไม่จบเลยเมื่อกี้
พี่ปั้น พี่ปั้นมาสุราษฎร์ได้ไหมเดี๋ยวพาไปกินหมาล่าที่
เออ
ที่ที่แถวบ้านหนู
เหมือนคนที่อยากจะพูดอะไรแล้วก็พูดออกมาโดยที่ไม่ฟังคำถามของคนอื่น
เออ เออทำไมทำไมต้องอยากพาพี่ปั้นไปกินหม่าล่าทำไมอ่ะ
ก็คือมันอร่อยไงหนูยังไม่เคยไปกินร้านเขาเลยพี่พี่บอยตอนเนี้ยคืออยู่ข้างเซเว่นอยู่ข้างเซเว่น
อ้าวแล้วแพรรู้ได้ไงว่าร้านหม่าล่าเขาอร่อยอ่ะ
อยู่ข้างเซเว่น
เออ
ก็เห็นเพื่อนมันบอกไงว่ามันไปกินกันนะพี่เพื่อนหนูอะ
อ๋อรีวิวรีวิวมีคนรีวิวไว้ว่าอร่อย
อ๋อ อ๋อ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
พี่พี่ปั้นจัน
จ๋า
มีเรื่องจะถามอ่ะ
อืม
ถามมา
ถาม ถามพี่ถามถึงพี่บอยอ่ะพี่บอยเป็นคนยังไงในละครในนู้นอ่ะละครในเพิงรักเพิงแค้นอ่ะ
เออเออเอออ่ะ
อัมพุเหรออัมพุ
ทำไม
วันนี้หนูดูแล้วแบบ
อัมพุในในเรื่องนั้น
พี่ พี่ปั้นจันหล่อมากพี่ปั้นจันก็คือแบบอุ้ย หล่อมากกล้ามแน่นด้วยอ่ะเออ
อืม
เหมือนเหมือนพูดเอาใจไปงั้นงั้นอ่ะ
เออ
<laughs> พูดแบบกลัวเสียใจอ่ะ
เออใช่ป่ะรักษาน้ำใจอ่ะ
ใช่แล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราเป็นตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันสามคนเพื่อนกันอ่ะ
เออ
เขาแบบ
จ้า
เขาพูดอะไรก็ได้ไง แพ้แพ้
เออ
โย
ค่ะ
โย โยโย
อยู่พี่ปั้น
แพลวอยากคุยแพลวแพลวชอบใครเดี๋ยวเพื่อนจัดให้เอง
มีเรื่องจะถาม
เออ
เพราะว่าเพื่อนตัดใจจากแพลวละ
เออ
อืม
คือเลยเหรอ
พี่บอยพรุ่งนี้ไปทำงานที่ไหนล่ะคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเชียร์ เดี๋ยวเชียร์อยู่ในใจทำงานที่ไหนนะคะพรุ่งนี้
ไหน เชียร์อยู่ในใจมันเป็นยังไง
เนี่ยในนี้ไง
ไหนไหนทำยังไงทำยังไง
ในนี้ แต่เขาอยู่ตรงนี้
ทำยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ย เนี่ยอยู่นี้อยู่ในนี้
เออน่ารักอืม
อยู่ในนี้ น่ารักอ่ะ
แล้วสรุปใครเป็นสรุป
รักก็คือ รัก
เออเออแล้วไงต่อลองให้จบ
คำตอบเดียวข้างในหัว
อีป้านมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านพี่
ใจ
อีป้านมึงตั้งแต่มึงไม่อยู่นี่แพลวแพลวนี่เอาใหญ่
ปั้น
อืม
เลยนะมึงพูดอะไรกับแพลวหน่อย
ใช่
ตอนนี้ตอนนี้มีแต่คนรู้แบบตอนนี้ทุกคนมาถามว่าแพลวเป็นยังไงกันนี่เต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ
ใช่แถวนี้
ก็เลยตอบไปว่าแพลวไม่ยอมให้เพื่อนเล่นเกมด้วย
แถวนี้จะบอก ว่า
วันนี้หน้ากูดำอย่างงี้วะ
ฟิลเตอร์พี่เคมา จากไหนรู้นะหยอกแพลวเล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่แพรวมัน
เห็นฟิลเตอร์พี่เข้ม
เออ เออเออ
แพรวมันขึ้นมาเองแพรว
อ๋อ
แพรวอย่าอย่า
ดูสิ
หยอก
อย่าอย่าเลิกเลิกได้ละเลิก
พี่พี่ป้านมีเรื่องจะบอก
อ่ะมีเรื่องอะไร
วันนี้แพลวมีเรื่องงอนผู้ชายคนงอน
งอนผู้ชาย
อืม
งอนทำไมอ่ะ
ก็งอนพี่เต้ยพงษ์ไงแล้วก็งอนพี่กันนภัทร
เออ งอนงอนเดี๋ยวก่อนงอนงอนเต้ยพงษ์คืองอนว่าอะไรงอนว่าอะไร
เออ
คืองอนหลายเรื่องอะกับนาง
เช่นเช่นเช่น
จุ๊
เช่นทำไมเต้ย
เช่นนางแบบไม่ตอบรับหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูทักข้อความไปหานาง
ไม่ตอบรับหนูต้องมีมือด้วยนะไม่ตอบรับหนู
ยังไงนะมือเป็นไงนะไม่ตอบรับหนู
ก็คือนางไม่ตอบรับแพลวอะค่ะพี่
ไหน ไหนทำท่าไงทำท่าไงไม่ตอบรับหนูอย่างเงี้ยเหรอไม่ตอบรับหนู
ไม่ตอบรับหนู
เงี้ยเหรอ
ใช่ ค่ะ
แล้วตอนงอนอาการเราเป็นยังไงอาการตอนงอนเป็นยังไง
เออ
ค่ะพ่อแพลไม่กินข้าวแล้วแพลอิ่มแล้ว <laughs> แต่พอ
เออปั้น
จะบอก
เธอ เธอมันผู้หญิงหลายใจ
อืม
เออเอาแล้ว
ทำไมอ่ะปั้นจันปรมา
เธอมันไม่ต่างจากนางวันทอง
ขอโทษค่ะขอโทษ
เออ
เธอมันเลือกใครไม่ได้สักคน
ปั้น มึงเอาหน้ามาด้วยมึงเอาหน้ามาด้วย
ฉัน ผมไม่มีผมไม่อยากให้น้องเห็นแม้แต่ผิวหนังของผม
เป็นไงเล่า
จุ๊จุ๊ นาง
เธอไม่
จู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 
ไม่รู้
เธอไม่ต้องมาจุจุ เดี๋ยวนี้มันเก่งนะ
ทำไมอ่ะปั้นจัน
เฮ้ย
พี่ปั้นจันทำไม
อะไรวะ
ไม่ได้เธอห้าม
หยอกหยอก
เธอห้ามเรียกปั้นจันเฉยๆต้องเรียกพี่ปั้นจัน
แล้วเลิก เลิกดี
ค่ะพี่
ขอโทษเดี๋ยวนี้
พี่ ขอโทษค่ะ
เลิก ดีเอ็มหาฉัน
พี่ปั้นจันด้วย
ขอโทษค่ะ
เลิก ดี เอ็มหาฉันดึกดึกได้แล้ว
ฉันชอบอ่ะเวลาดีเอ็มหาเธออ่ะ
แล้วก็แบบ ไม่ต้องมาแบบ
พี่ปั้นฉันชอบ
ทำมาเป็นพูดบอกว่าฉันมีความลับฉันมีความลับฉันไม่ต้องการรู้ความลับอะไรจากเธอเข้าใจไหม
เข้าใจ
แล้วยังไงอีก
พี่ปั้นจันก็
เธอไป ดี เอ็ม หาผู้ชายในสต็อกของเธอนู่น
เออ
ใครอ่ะพี่มิกเหรอ
ไปไม่หมดอะ
หยอกหยอก
แต่ว่า
พี่พี่พี่บอยมีเรื่องจะบอกตอนหนู
หยอกหยอก
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
นั่งของพี่มิกใช่ไหม
ไม่เอาฉันตอนนี้
หนูนั่งของพี่มิกใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเรื่องเรื่องของมิกพักไว้ก่อนตอนนี้คุยเรื่องบอยปกรณ์กับปั้นจันก่อน
โอเค โอเคพี่พี่ปั้นจันตลกมาก
วันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะ ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เธอคุยกับฉันน่ะ แล้วเธอคุยกับดาราคนอื่นน่ะเธอจะบอกว่าปั้นจันคือที่โหลตลอด เธอพูดอย่างนี้ใส่ปั้นจันตลอด
งั้นเต้ยพงแล้วตอนนี้งั้นก็เต้ยพงจุ๊
อ๋อตอนนี้ใครเป็นที่โหล
พี่เต้ยพง
<laughs> อีป้านมึงอยู่ไหนเนี่ย ป้านมึงเคลียร์
ทำไม
ปั้นจัน
มึงมึงเคลียร์ใจมึงเคลียร์ใจ
ไอ้พี่ปั้นจันพี่ปั้นจัน
มึงเคลียร์ใจสิ
ผมผมไม่มีอะไรต้องเคลียร์ใจกับแพรวเลย
พี่ป้านอย่าโกรธหนูสิคะ
เออ
พี่ไม่ได้โกรธหนูเลย คือ เราเนี่ย เรามันเราแบบความรู้สึกของเรามันผิวเผินตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
นี่ไงเล่า
พี่พี่ดูออก
เออ คือแบบแพรวไม่ได้ให้ใจปั้นจันใช่ไหม
พี่ปั้นคะ
ปั้นมึงเป็นมันมึงเป็นแค่ตัวสำรองอ่ะ
ให้ใจแต่พี่บอยค่ะ พี่บอยคะมีคนชมพี่บอยด้วยค่ะมีดาราคนหนึ่งชมพี่บอยด้วยว่าพี่บอยน่ารักมากผมก็เลยแคปไว้ให้
อ๋อเอ้าแล้วแล้วไม่มีคนชมพี่ปั้นเหรอ
มีค่ะเขาบอกว่าเขาเคยเจอพี่ปั้นที่สยามด้วยนานมากแล้ว
เออแล้วยังไงเล่า
นานมากแล้ว
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง
เล่าเรื่องดาราคนหนึ่ง
ปั้นเอางี้ ปั้นเอางี้
ฮะ
กูรู้ว่าเดี๋ยวมึงจะไปดูซีรีส์แล้วกูให้มึงเคลียร์ใจกับน้องแพรว สองนาทีมึงจะมึงจะพูดอะไรกับน้องแพรวเออ
ผม ผมจะพูดสั้นๆนะ
เออเออเออ
อืม
แพรว
จ้า
นี่จ๋าด้วยเป็นไง